ไฟหน้าเหลือง แตกแรงงา วิธีแก้ก็คือให้มันอยู่ได้นานที่สุดก็คือ ขูด ขูดนะครับ ขูด บางคนไม่รู้ก็ไป ไปทำอะไรไม่รู้ เอาน้ำยงน้ำยาหลายๆอย่างมาล้างแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันนะ อันนี้ขูดไปแล้ว อันนี้คือขูดไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำให้มันใสคืนเหมือนเดิม อยู่ได้นานเหมือนเดิม นานกว่าใช้น้ำยาทั้งหลายแหล่ ไปไปดูงานกันครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำให้อีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ เบ้ามันก็จะมีรอยแตกตรงนี้ ดูนะ มันก็จะเลอะๆเขอะๆเลย พวกคราบนี้ล้างไงก็ล้างไม่ออก มันเป็นคราบฝังแน่น แต่ตัวนี้เราต้องปิดไป เชื่อมกับ โอเค อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ช่างเขาขูด ช่างใหญ่ ใหญ่จริงๆช่าง
ตัวใหญ่
ขูด อันนี้เขากำลังขูด ขูด ต้องขูดแบบนี้ครับ คือไม่ขูดแรงงานจะไม่ออก เครื่องมือก็จะใช้เครื่องมือพิเศษ ตอนนี้เราก็ต้องขูด ขูดให้มันเรียบทั้งหมดเลย กระดาษทรายที่เราใช้ขัดก็จะมี เบอร์ สองยี่ สามร้อยยี่ ไล่กันไป หกร้อย เบอร์พัน พันสอง แล้วก็จบด้วยที่พันห้า เดี๋ยวไปดูการขัดกันเลยครับ เนี่ยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องลง เบอร์สองร้อยยี่สิบก่อน จะใช้เบอร์ร้อยก็ได้ครับ เราก็จะขัดไปเรื่อย ขัดจนกว่ามันจะไล่รอย ที่เราขูด เป็นรอยขูดเป็นรอยชั้นๆเนี่ย ต้องขัดให้มันออก ให้มันเรียบไปหมดเลย ถามว่าใช้เวลานานไหมก็พอสมควรครับ ไล่เบอร์จน จนถึงเบอร์พันละมันก็จะใสๆแบบนี้ วิธีการขัดให้ใสนะ ดูดูไว้เลยครับ ช่างช่างยกยกขึ้นมาหน่อยครับช่างยกขึ้นมาหน่อย โอเค นี่แหละ สวยงามใช่ อันนี้เป็นเบอร์พันแล้วพอดีเบอร์สามร้อยไม่ไม่ได้มาไม่ได้ไม่ได้มาถ่ายถ่ายไม่ทันช่างก็ขัดไวซะเหลือเกิน โอเคครับ เดี๋ยวดูตอนตอนตอนเอาเบอร์พันห้าแล้วมันจะใสมากแค่ไหน เจ้าของก็อยู่เนี่ย ตอนนี้เราก็ลงเบอร์พันห้าไปแล้ว เบอร์พันห้าไปแล้ว คนต้องต้องช่างขัดนะครับถ้าไม่ใช่ช่างขัดให้ตายก็ไม่ใส ขัดแล้วหมองสุดท้ายก็ต้องให้ช่างทำอยู่ดี ใส่แล้วใส่แล้วครับ แล้วเดี๋ยวไปดูตอนต่อปั่นแกะล้าง คลิปนี้ต้องมียี่สิบนาทีเชื่อเถอะ ทนดูเอาแล้วกันครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่แล้วครับ พอใส่แล้วมันก็วุบวับวุบวับอย่างนี้แหละ งานที่เราทำ ต่อไปก็เหลืออีกหนึ่งข้างจะเป็นขั้นตอนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ทั้งคู่ อ่ะอันนี้เจ้าของเขามาดูแล้ว บอกว่าใช้ได้เลย โอเคครับแล้วไปดูตอนต่อไปของอีกข้างหนึ่งครับก็จะทำเหมือนกันนี่แหละ เราก็จะทำคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่ามันจะใช้เวลามากหน่อยเพราะว่า ไฟหน้าที่มันแตะแรงงานเราต้อง ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลา ครับผมเดี๋ยวเสร็จทั้งคู่แล้วเดี๋ยว จะมาให้ดูอีกทีนึงครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่เสร็จสมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวรอแกะ สายรัดออก แกะสายรัดออก เงาครับ จากที่แตกแรงงาที่เราใช้เวลาทำทำตั้งแต่วัน ศุกร์ เสาร์วันนี้วันอาทิตย์ตอนเย็น วันอาทิตย์ตอนเย็นมืดแล้วครับมืดแล้ว ดูข้างนอกได้มืดแล้วมืดแล้ว อ่ะ นี่นะครับการขัดไฟการแก้ปัญหาเรื่อง การ ไฟหน้าเราของเราเนี่ยแตกแรงงา ไฟหน้าเราแตกแรงงา เหลือง ไม่สวยไฟไม่ค่อยสว่าง ก็ผมก็ รับแก้ปัญหาให้ ค่าจ้างก็อยู่ที่ตามสภาพของรถว่า เสียหายมากน้อยแค่ไหน อ่าตอนนี้เราก็เอาออกเอาสายรัดออกแล้วเรียบร้อย สายรัดออกแล้วเรียบร้อย จากที่ลูกนี้ ตรงนี้มันจะแตก นี่เราแก้ปัญหาไปให้เรียบร้อยแล้ว สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยแต่ชิ้นส่วนของเขายังอยู่ ผมก็ได้จับ หล่อเข้ากับน้ำยาให้มันให้ไม่ให้น้ำมันเข้า ก็กลายเป็นทรงเดิม ส่วนข้างหลังที่ว่า แตกตรงตรงนี้ครับ ผมก็เชื่อม หล่อเข้าไปเป็นเหมือนเดิมแล้วที่เหลือก็จะเก็บงานวันพรุ่งนี้อันนี้มันดึกแล้ววันอาทิตย์ควรที่จะได้หยุดงาน ผมมีลูกค้ามาเอาของ มาเอากระจก vivo ไปแล้วก็กระจก ดี แม็ก สามสาย ดี แม็ก ยี่สิบเอ็ด พอดีก็เลยไม่มีเวลามาวิ่ง มารีบทำงานสักเท่าไหร่ อันนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อย ไม่เหลืองไม่หมองไม่แตกแรงงา นี่ก็คือข้างอันตัวที่ขูดตอนต้นคลิปแรกๆอันนี้ที่ว่าขูดเสร็จแล้วผมไม่ได้ถ่ายให้ให้ดูก่อน อันนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ เราทำเสร็จ ดูตอนที่ทำเสร็จ ทำเสร็จดีเรียบร้อยดี ตอนนี้ก็ ขอผ่านเวลานี้ไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเริ่มถ่ายกันใหม่อีกทีนึง เพราะทำคนเดียวถ่ายคนเดียวลุยคนเดียวแล้วก็มีช่างอีกคนหนึ่งช่วยช่างก็ไม่ใช่ใครครับ แฟนผมเองฮะเขา ช่วยผม แต่ตอนนี้เขากลายเป็นช่างไปแล้วเถียงอะไรเขาไม่ได้เลยเพราะทุกอย่างก็ทำเนียนไปหมดแล้ว นะฮะ โอเค